รอบที่ใช้ port อะมันจะเป็นรอบหนึ่งใช่ไหมคะรอบ portfolio ใจหนูอะเทไปทางรอบสามอยู่แล้ว
พี่เวียนคุณอยู่ในรายการพี่ทอล์ค from Home นะครับอ่า
อ๋อ โอ้พี่ก็ว่าอยู่พี่ไม่ทำประกันหรอก
เข้าไปเลย โอเคโอเค ไหนๆนะครับโชว์นะครับ TCAS ที่ strong ที่สุดในประเทศไทยนะครับน้องครับนะตอนนี้ครบห้าเล่มพร้อมของแถมแล้วนะครับผมนะ
OnDemand Success พี่ทอล์ค from Home
เรามารับสายโทรศัพท์ของเราเลยนะครับเป็นน้องที่ฝากเบอร์ไว้ครับก็คือศูนย์ เก้าเออไม่ใช่ <laughs> โอเคเอ่อกดโทรเลยนะครับสวัสดีครับนี่จากพี่เคนจากออนดีมานด์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับที่น้องฝากคำถามไว้ครับกับรายการพี่ Talk from Home นะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ไม่ได้โทรจากที่บ้านครับเป็น from hell อ่าน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่ออิงค่ะ
น้องอิงเนาะครับอยู่มไหนครับ
อยู่มสี่ค่ะ
อยู่มสี่เนาะโอเค
เรื่องคือหนูอะค่ะตั้งใจจะเข้าแพทย์แล้วทีนี้หนูอยากเข้าเป็นรอบปกติรอบสามอะค่ะที่สอบเอาคะแนนเอาแล้วเหมือนคุณครูที่โรงเรียนนะคะเขาก็บอกประมาณว่าคือรอบสามรอบที่ใช้
ครับ
port อะมันจะเป็นรอบหนึ่งใช่ไหมคะรอบ portfolio
อืม
แล้วคุณครูที่โรงเรียนหนูเขาบอกว่าพยายามเก็บไว้ก็ดีเพราะว่าตอนนี้ระบบมันกำลังจะเปลี่ยนใช่ไหมคะระบบ TCAS เขาบอกว่า port มีความสำคัญมากอยากให้เก็บผลงานซึ่งหนูก็งงว่าหนูเข้ารอบสามหนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องเก็บผลงานไหมอะค่ะ
คือครูที่ครูพูดก็ไม่ผิดและที่หนูพูดก็ไม่ผิด
รอบหนึ่งอะค่ะนอกจากมันยื่น port แล้วมันก็จะต้องไปสอบพวกแบบ BMAT ที่เป็นแบบเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นแบบว่าแล้วก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นด้วยค่ะตัวหนูถนัดแบบวิทย์อะไรอย่างนี้มากกว่าใจหนูอะเทไปทางรอบสามอยู่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบเออไหนจะแบบไปเรียนไปสอบอะไร
คือคือเด็กที่สอบรอบหนึ่งจะมีสองประเภทนะครับคือประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือเอ่อน้องที่ไม่เอารอบสามคือมองว่ารอบสามเนี่ยมันมันมันหนักก็จะสอบรอบหนึ่งแทนอันนี้พูดตามตรงกับเด็กประเภทที่สองก็คือรอบสามอยู่ในกำมือแต่ขอเผื่อรอบหนึ่งเอาไว้เพราะอาจจะได้สอบเร็วกว่าเข้าใจที่พี่พูดไหมแต่อาจารย์เขาก็อย่างที่บอกเขาก็หวังดีเนาะว่าเออถ้าน้องอิงมีศักยภาพก็เอาไปด้วยสิแต่ถ้าหนูมองว่าใจมันใจมันสั่งมาใช่ไหมใจมันสั่งมาแบบพิเศษอะมันก็มันก็ไม่ได้ถูกไหมแต่อย่างที่บอกนะความรู้สึกมันเปลี่ยนได้ทำใจกว้างๆก่อนแต่ถ้าไม่ผิดถ้าหนูจะเทรอบหนึ่งเลยในวันนี้ก็ก็ไม่ผิดนะครับเพราะยังไงก็ตามรอบสามรับหมอเยอะกว่ารอบหนึ่งอยู่แล้ว
เรื่อง ที แกต ที แพท ที่เขาบอกจะเปลี่ยนระบบตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรออกมาใช่ไหมคะเพราะว่า
โอเค อือฮึหนูถามเรื่อง ที แก ทีแพท
อ่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ติดตามการระบบสอบเนี่ยมานานมากตั้งแต่ระบบ
ใช่ค่ะ
Entrance แล้วก็ A-NET O-NET แก แพท TCAS อะไรเนี่ย admission อะไรเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วครับ มันก็หนีเรื่องสอบไม่พ้นหนูพอเห็นภาพเนาะเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาแต่ยังไงเคมีก็ต้องเป็นเคมีถูกไหมครับเคมีก็ต้องสอบเคมีชีวะก็ต้องสอบชีวะฟิสิกส์ก็ต้องสอบฟิสิกส์เพราะเนี่ยพี่มองว่าแกนเนื้อหามันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ เพียงที่เปลี่ยนอาจจะเป็นเรื่องของจุดเน้น ซึ่งจุดเน้นเนี่ยพวกพี่ๆก็ติดตามอยู่แล้วหนูจะติดตามพวกพี่ออนดีมานด์ในโซเชียลในคอร์สเรียนต่างๆพวกเนี่ยหนูไม่ตกเทรนด์อยู่แล้วแต่ว่าในแง่ของหนูซึ่งเป็นเด็กม สี่ แล้วก่อนจะสอบมันม หก เนี่ยรับประกันว่ายังไงมันก็ต้องออกพื้นฐานจะเปลี่ยนชื่อยังไงข้อสอบก็เหมือนเดิมในมิติของเนื้อหานะครับก็เป็นกำลังใจให้นะน้องอิงนะทางเดินอีกยาวไกลอย่าเครียดเกินไปนะครับ
พี่ทอล์ค from Home
เวลาเหลือครับน้องฮะก็ทีมงานก็เลยอยากให้โทรไปหาอาจารย์เพื่อเซอร์ไพรส์แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ก็จะจำเสียงพี่ได้อยู่แล้วอะใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูความพยายามจะโทรไปหาพี่วิเวียนเนาะเบอร์เบอร์ที่เตรียมมาจะเป็นพี่วิเวียนจะจับได้หรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับเป็นสายคุณวิรัตครับ
รับพูดอยู่ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมติดต่อจากเอ่อ เกี่ยวกับประกันโควิดที่คุณวิรัตทำไว้นะครับ
เออเดี๋ยวนะ ที่เคยทำประกันด้วยเหรอแต่ผมผมไม่ได้ทราบข้อมูลนะตรงเนี้ย
อ๋อครับ
ไม่มีคนมาอธิบายให้ผมอ่ะคือคือบางบริษัทกับประกันเขาก็ทำกันไว้ผมเป็นผู้บริหารบริษัทผมไม่รู้เรื่อง
แสดงว่ายังไม่ได้มีการติดต่ออธิบายรายละเอียดของประกันใช่ไหมครับ
จะยกเลิกใช่ไหมหรือว่าไง
พี่เวียนคุณอยู่ในรายการพี่ทอล์ค from home นะครับอ่า
อ๋อโถพี่ก็ว่าอยู่พี่ไม่ทำประกันหรอก จริงๆพี่ถามจริงนะ
เขาให้โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็เขาพยายามให้แบบให้ทำเสียงสองก็บอกเฮ้ยเราหลอกพี่เวียนไม่ได้หรอกเขาจำเสียงเราได้อยู่แล้ว
เออใช่พี่ก็ว่าอยู่ให้กำลังใจน้องเหรอก็ดูแลสุขภาพนะจริงๆนะคะใครเข้าถึงวัคซีนก็รีบไปฉีดนะคะดูแลตัวเองด้วย
อืม ได้ครับขอบคุณนะพี่เวียนครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน เราต้องหาความพอดีของความเครียดนะเรากังวลเกินไปเราก็จะลังเลในการทำเดินหน้าเราไม่กังวลเลยเราก็จะไม่มีแรงกระตุ้นนะครับพยายามหาจุด balance ตรงกลางนะครับวันนี้สอนให้รู้นะครับว่าพี่เวียนก็สามารถโดนเราหลอกได้นะครับผมนะนี่เป็นในหน้าประกันชั้นหนึ่งนะครับผมนะสำหรับคราวหน้านะครับจะเป็นอาจารย์ท่านไหนในพี่ Talk from Home นะครับผมติดตามกันได้นะครับผมวันนี้พี่เคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ